ลูกรักจักรวาลทุกท่านที่รักทุกท่าน ทำใจให้เบาสบายค่ะข่าวดี แล้วก็ทุกเรื่องที่อุดมสมบูรณ์ ทุกเรื่องที่คุ้มค่าแก่การรอคอยควรค่า เทคนิคเนี้ยมันใช้ได้เลย เอาล่ะ บอกต่อ แล้วก็ที่ผ่านมาค่ะ มันเป็นช่วงการเปลี่ยนถ่ายพลังงานที่ หลายๆท่านจะได้รับ ได้รับผลเนาะ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ ไม่ต้องกังวลใจเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าใครที่บอกว่ามันจะเกี่ยวกับการยกระดับพลังงานหรือใดๆ ถ้าไม่สบายใจนะคะ ถ้าทำได้ก็ดื่มน้ำเยอะๆ นอนพักผ่อนให้มากที่สุดนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ หรืออยากจะไปรีเช็คนะคะ หาหมอ พบแพทย์อะไรก็ได้นะ ทุกอย่างนี้เราทำได้หมดค่ะ แล้วก็น้อมนำสติปัญญาสมาธิ เข้ามานะคะ ในจิตตนเองค่ะ ก็จะช่วยได้มาก ขอบทสรุปค่ะที่ต้องรู้เพิ่มเติมนอกจากทั้งหมดนี้แล้วค่ะ มันปังมากเลยเนาะ ทุกอย่างอะค่ะ เราต้องสร้างมาก่อน หากไม่สร้างไม่ได้แน่นอน เจ็ดเหรียญค่ะ มันจะเห็นนะคะ ลู่ทางค่ะในการทำเงินหรือว่าการงอกเงยของผลประโยชน์ใดๆก็ตามค่ะ ห้าดาบเกิดขึ้น แล้วมันก็สิ่งที่เห็นชัด โอ้ ล่วงลงมาพร้อมกันเลย แต่เอาใบที่เปิดนะคะ สิ่งที่เห็นชัดค่ะ อะไรที่เป็นของเราเปลี่ยนถ่ายจริงๆด้วยเห็นไหม Temperance แล้วก็หกไม้ อะไรที่เป็นของเรามันก็จะคงกลับมาแล้วมันจะชัดมากๆ อะไรที่ไม่ใช่อะค่ะ มันจะ จากไปช่วงนี้เลย ใครที่จะต้องได้เกื้อกูลกันคนที่เคยมี บุญบารมีร่วมกันเนาะ จะปรากฏค่ะ การรักตนเองเห็นคุณค่าตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เรื่องใดที่ตัดสินใจไม่ได้ ช่วงเนี้ย เราจะตัดสินใจได้ มันจะมีเรื่องอะไรมาทดสอบค่ะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ ความรัก การงาน เพื่อนฝูง The Empress แบบนี้เลย วางตัวสวยๆ คุณจัดการได้ The Magician เกิดขึ้นแล้วค่ะ อะไรที่มันนิ่งคาราคาซังมานานนะคะ หรือมันกินเวลา มันมาคู่กับ The Wheel of Fortune มันถึงเวลาแล้วไง Temperance ก็เกิดขึ้นด้วยโค้ชตื่นเต้นจังเลยอะ chapter ถัดไปกำลังมาแล้วค่ะ หรือว่าบททดสอบครั้งสุดท้ายของแต่ละเรื่องของแต่ละท่านนะคะ มันจบลงแล้วบางท่านกำลังจะจบมันดำเนินอยู่นะ ไม่มีอะไรชนะความรักค่ะ โดยเฉพาะรักไร้เงื่อนไขและความดีงาม จงเชื่อมั่นเราไว้วางใจในความดีงามของเราหากเราทำมาทุกอย่างทุกเรื่อง มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็จงกล้าปล่อยวางผลลัพธ์ และไว้วางใจค่ะ อย่าร้อนรนอย่ากระวนกระวายนะคะ ลูกรักจักรวาลทุกท่านที่รักทุกท่าน ทำใจให้เบาสบายค่ะข่าวดี แล้วก็ทุกเรื่องที่อุดมสมบูรณ์ ทุกเรื่องที่คุ้มค่าแก่การรอคอยควรค่าแก่การพากเพียรจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ โตลาซีซีนานจาลันตาซาลาซีเอ็นตีกัน นาปะบะลาลายู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Varrynn Tarot นะคะ กับโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์ค่ะ ช่องแห่งการดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงอีกต่อไป เพราะมีเทคนิค ดีๆ ให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเองให้พลังงานดีหากพลังงานดีดวงดีนะ โค้ชขออภัยจริงๆค่ะ ไม่ได้ทำคลิปช่องนี้ ไม่ได้ลงมาสิบกว่าวันแล้วเนาะโค้ชภารกิจแน่นปัก <laughs> ช่วงแบบ challenge ตัวเองด้วย ภารกิจเยอะด้วย <coughs> ยังไงฝากกดติดตามช่องนี้เป็นค่าครูแล้วก็อีกหนึ่งช่อง ช่องโค้ชลูกปัดวารินพัฒน์ค่ะ ช่องนั้นโค้ชจะลงแบบทุกวันเลยถ้าเป็นไปได้ เนาะช่องแห่งการพัฒนาตนเองพัฒนาจิตวิญญาณเยียวยาทุกปมปัญหาสลายอีโก้อัตตา ความเบาสบายค่ะทำยังไงเทคนิคดีๆเยอะแยะมากมายที่ช่องนั้นนะ ฝากกดติดตามเป็นค่าครูด้วย มี playlist เยอะมากเลย แต่ละโหมดนะคะที่โค้ชทำไว้ค่ะ แล้วก็หากชมแล้วสนอกสนใจอยากเรียน หรือขอคำปรึกษาส่วนตัวลงกลุ่มคลาสคอร์สนะคะเชิญโค้ชไปบรรยาย แล้วก็เรียนเปิดไพ่ด้วยเพราะโค้ชไม่ รับดูดวงส่วนตัวเนาะ มีแต่ยกระดับพลังงานเยียวยาทุกปมจ้ะ ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ลูกปัดวรินโค้ชมาได้เลย คิดถึงช่องนี้มากๆ เอาละมาดูกันดีกว่าวันนี้ ยังไม่มีหัวข้อ พี่ไพ่อยากบอกอะไรคะ แล้ววันนี้สำหรับเนี่ยอยากให้ใช้สำหรับนี้เนาะ Page of Wands ค่ะ The Chariot น่ารักกุบกิบ The Moon แปดถ้วยนะคะ Ace of Cup Queen of Pentacles น่ารักจังเลยค่ะ King of Pentacles ไม่คู่เกิดขึ้น ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นแล้วค่ะ ทุกอย่าง ขับเคลื่อนแล้วเป็นกระบวนการที่ผ่านมานะ มีหลาย หลายพลังงานที่เข้ามาชมคลิปนี้ แต่โค้ชบอกเลยว่า ทุกอย่างที่ทำมาที่ work มา ไม่สูญเปล่าค่ะ มันคุ้มค่าแก่การรอคอยควรค่าแก่การพากเพียร เมื่อไหร่ค่ะที่เรารู้สึกว่ามันนานจังเลย เมื่อไหร่จะถึงนู่นนี่นั่น ไม่มีอะไรนานเกินไปอะค่ะที่เรารอไม่ได้หรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเร็วเกินไปที่เรารับไม่ทัน โค้ชเคยพูดใช่ไหม วันนี้มาพูดอีก เพราะว่าทุกเรื่องอะค่ะ มีเวลาที่เหมาะสม ของมันเองอยู่แล้ว นี่ Nine of Pentacles แต่ทุกอย่างกำลังมานะ มันมีหลายเรื่องราวเนาะที่เกิดขึ้นในชีวิตเราค่ะ บางอย่างผลิดอกออกผลและเห็นชัดเจน บางอย่างค่อยๆเติบ เทคนิคเนี้ยมันใช้ได้เลย เอาล่ะ บอกต่อ แล้วก็ที่ผ่านมาค่ะ มันเป็นช่วงการเปลี่ยนถ่ายพลังงานที่ หลายๆท่านจะได้รับ ได้รับผลเนาะ ดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนเยอะๆ ไม่ต้องกังวลใจเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าใครที่บอกว่ามันจะเกี่ยวกับการยกระดับพลังงานหรือใดๆ ถ้าไม่สบายใจนะคะ ถ้าทำได้ก็ดื่มน้ำเยอะๆ นอนพักผ่อนให้มากที่สุดนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ หรืออยากจะไปรีเช็คนะคะ หาหมอ บะไอพบแพทย์อะไรก็ได้นะ ทุกอย่างนี้เราทำได้หมดค่ะ แล้วก็น้อมนำ สติปัญญาสมาธิ เข้ามานะคะ ในจิตตนเองค่ะ ก็จะช่วยได้มาก เขาบทสรุปค่ะที่ต้องรู้เพิ่มเติมนอกจากทั้งหมดนี้แล้วค่ะ มันปังมากเลยเนาะ ทุกอย่างอะค่ะ เราต้องสร้างมาก่อน หากไม่สร้างไม่ได้แน่นอน เจ็ดเหรียญค่ะ มันจะเห็นนะคะ ลู่ทางค่ะในการทำเงินหรือว่าการงอกเงยของผลประโยชน์ใดๆก็ตามค่ะ ห้าดาบเกิดขึ้น แล้วมันก็สิ่งที่เห็นชัด โอ้ ล่วงลงมาพร้อมกันเลย แต่เอาใบที่เปิดนะคะ สิ่งที่เห็นชัดค่ะ อะไรที่เป็นของเราเปลี่ยนถ่ายจริงด้วยเห็นไหม Temperance แล้วก็หกไม้ อะไรที่เป็นของเรามันก็จะคงกลับมาแล้วมันจะชัดมากๆ อะไรที่ไม่ใช่อะค่ะ มันจะ จากไปช่วงนี้เลย ใครที่จะต้องได้เกื้อกูลกันคนที่เคยมี บุญบารมีร่วมกันเนาะ จะปรากฏค่ะ การรักตนเองเห็นคุณค่าตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เรื่องใดที่ตัดสินใจไม่ได้ ช่วงเนี้ย เราจะตัดสินใจได้ มันจะมีเรื่องอะไรมาทดสอบค่ะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ ความรัก การงานเพื่อนฝูง The Empress แบบนี้เลย วางตัวสวยๆ คุณจัดการได้ The Magician เกิดขึ้นแล้วค่ะ อะไรที่มันนิ่งคาราคาซังมานานนะคะ หรือมันกินเวลา มันมาคู่กับ The Wheel of Fortune มันถึงเวลาแล้วไง Temperance ก็เกิดขึ้นด้วยโค้ชตื่นเต้นจังเลยอะ chapter ถัดไปกำลังมาแล้วค่ะ หรือว่าบททดสอบครั้งสุดท้ายของแต่ละเรื่องของแต่ละท่านนะคะ มันจบลงแล้วบางท่านกำลังจะจบมันดำเนินอยู่นะ ไม่มีอะไรชนะความรักค่ะ โดยเฉพาะรักไร้เงื่อนไขและความดีงาม จงเชื่อมั่นเราไว้วางใจในความดีงามของเราหากเราทำมาทุกอย่างทุกเรื่อง มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็จงกล้าปล่อยวางผลลัพธ์ และไว้วางใจค่ะ อย่าร้อนรนอย่ากระวนกระวายนะคะ ลูกรักจักรวาลทุกท่านที่รักทุกท่าน ทำใจให้เบาสบายค่ะข่าวดี แล้วก็ทุกเรื่องที่อุดมสมบูรณ์ ทุกเรื่องที่คุ้มค่าแก่การรอคอยควรค่าแก่การพากเพียรจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ